สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel Amazing YingThai นะคะ วันนี้มาลุคเบาๆ วันนี้ก็ยังอยู่ภูเก็ตนะคะ ย้ายจากโรงแรมที่กะตะธานีบีชรีสอร์ทนะคะ มาที่ คาลิมานะคะ อยู่ภูเก็ตเหมือนกัน อยู่แถวป่าตองนะคะ ก็รีสอร์ทเนี้ยจะไม่ได้ติดทะเล แต่ทะเลจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ สามารถอุ้ยไทยไปหน่อย ทะเลก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ รีสอร์ทเนี้ยดีไซน์ค่อนข้าง art จะขึ้นเขานิดนึงจะดูแบบเป็นแบบ modern นะคะมาดูก็จะมี การเอาแบบ เขาเรียกว่า เหมือนความเป็นไทยบวกกับความเป็นสากลมาประยุกต์นะคะ ซึ่งตอนนี้หมวยกับพี่อุ้ยอะค่ะ ก็รอเขากำลังเราเช็คอินละรอเขาเคลียร์ห้องอยู่เดี๋ยวเราจะย้ายขึ้นไปห้องนะคะแล้วก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าหมวยมีเวลา พูดแค่แป๊บเดียวเนื่องจากเดี๋ยวหมวยต้องไปประชุมแล้วไปก่อนนะคะ ทุกคนหมวยกับพี่อุ้ยก็มาถึงห้องแล้ว ห้องนี้ก็เป็นที่คาริมานะคะ ก็ที่ภูเก็ต โรงแรมสวยมากวิวแบบหลักล้าน แล้วก็ห้องที่เราพักคือ 3303 อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำพี่อุ้ยตามเดินเข้ามาหน่อยละกัน ห้องน้ำน่าจะมีเดี๋ยว มีอ่างเนาะเปิดแอร์แบบอันนี้มีอ่าง ไปแช่จริงๆแล้วถ้าพี่อุ้ย
มีอ่างแล้วก็ชมวิวได้ด้วยนะเปิดเนี่ยอืม
ใช่แต่มันดึงขึ้นได้ไหมเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องหมุนให้มันเกตให้มันเกตมันเปิดอ่ะ
หรอ
นี่ค่ะอืม
มันน่าจะดึงได้ไงเห็นปะ
อ๋อดึงได้ด้วยเว้ยเออ
มันต้องดึงได้ เพราะว่าปกติเขาทำแบบนี้มันจะต้องให้สามารถดึงได้
โอเค โอเค
ใช้งานน้องอีกอะ
ก็แก้ผ้าไปชมวิวไป
แก้ผ้าไปชมวิวไปแต่เหมาะกับมาแบบสวีทมาก ต้องให้พี่อุ้ยเข้ามากับดาริงเขาเนอะ อันนี้ก็จะเป็นหุ้ยแต่นี้ดูดีอะแพ็กเกจแบบ สบู่ยาสระผมครีมแล้วก็จะมี shower ก็ห้องน้ำนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันมีกระจกบานใหญ่สำหรับผู้หญิงอย่างเราแต่งตัวดูสวยงาม แล้วก็มีเตียง2เตียงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยหมวยนั่งประชุม นั่งไปสักพักต้องเข้ามานั่งตรงนี้แทนเพราะว่ามันร้อนมาก วิวสวยมากค่ะทุกคนทะเลงดงามมาก จริงๆเราปาร์ตี้ตรงนี้ก็ได้นะ <laughs> แบบว่าเราซื้อแบบ แอลกอฮอล์เล็กๆเป็นกระป๋อง
ไม่กิน
พี่อุ้ยเนี่ยตัวกินแอลกอฮอล์เลยนะทุกคนจะบอกให้โดยเฉพาะ
<laughs> ไม่ น้ำหวาน
ไฮนาเกนโรเซ่น้องหมวยไม่กินค่ะน้องหมวยกินแอลกอฮอล์ไม่เป็นค่ะกินแต่น้ำส้ม ร้อนมาก เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่อุ้ยส่องไปตรงนู้นนิดนึงนะคะเราคุยว่าเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำวิวว่ายน้ำดีมากอะทุกคนแล้วมองลงไปมันจะเป็นทะเลสระว่ายน้ำมันจะอยู่ชั้น2นะแต่วันนี้เดี๋ยวหมวยกับพี่อุ้ยต้องทำงานก่อนก็อย่างที่บอกว่าเราทำงานนอกสถานที่นะทุกคน ชีวิตมันก็ต้องปรับเปลี่ยนอะเนอะเรา work from home มานานใช่ไหมคะพอแบบเปิดให้แบบสามารถออกไปได้ <laughs> เราก็ออกมาแต่เราทำตามขั้นตอนของรัฐทุกประการนะคะทุกคนแล้วก็มาทำงานนอกสถานที่มันก็เปลี่ยน feeling นะจริงๆคือแบบมันก็เครียดนะอยู่บ้านพอมันออกมาก็ทำงานมันทำให้ทำงานมี productivity สูงขึ้นนะคะทุกคนตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นแล้วเลิกงานแล้วค่ะก็ เดี๋ยวเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยกินแต่ข้าวเช้าแล้วก็ ประชุมยาวๆ ทุกคนเดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์กำลังตกสวยมากเดี๋ยวพี่อุ้ยซูมไปนะพี่อุ้ยช่วยซูมไปทางนู้นหน่อยเดี๋ยวหมวยพูดไปเรื่อยๆก็ คือเนี่ยเพิ่งประชุมเสร็จกันนะคะก็พระอาทิตย์อย่างสวยอะทุกคนสวยมากๆอากาศดีมากค่ะแต่น้ำตอนนี้น่าจะลงไปเล่นไม่ได้เพราะน้ำขึ้นละบรรยากาศดีเดี๋ยวหมวยกับพี่อุ้ยอะค่ะก็ จะไปหาข้าวเย็นกินแล้วก็ ทุกคนแอบบอกพี่อุ้ยอยากจะไปซื้อเครื่องดื่มมา drink มา drink มา drink ชีชอบ
เป๊ปซี่
<laughs> ไม่ใช่ ชีชอบไฮเนเก้นโรเซ่มากทุกคนชีกินได้หลายกระป๋อง เห็นแบบยิ้มยิ้มแบบเนี้ย ชีจะเต็มหนาแต่ชีก็จะกินในแบบ area ในพื้นที่ของชีเองแหละ ก็เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินเนาะแล้วก็จะมาดูกันอีกทีนะวันนี้ประชุมเลิกแล้ววันนี้เลิกเร็วหน่อย เมื่อวานเลิก3 ทุ่ม <laughs> วันนี้เลิกเร็วหน่อยไปแล้วนะไปหาอะไรกินทุกคนคะก็หมวยอะเดิน จะหาของกินอยากกินส้มตำแบบแซ่บๆแบบติดทะเลเนาะก็ถามพนักงานที่รีสอร์ทกาลิมานะแล้วเขาก็บอกว่า เดินไปมาโลนึงนะเดี๋ยวจะเจอร้านส้มตำแบบแซ่บๆนะคะ ซึ่งพี่หมวยกับพี่อุ้ยเดินมาเกินโลนึงแน่นอนค่ะ2 โลกว่าแล้วเราก็มาเจอแบบเหมือนจะมีตลาดนัดกลางคืนเดี๋ยวไปดูว่าเขาขายอะไรบ้างทุกคน ก็จะมีกล้วยครับ พี่อุ้ยเราหาซื้อของไปกินกับแก้มไหม
กับแก้มกับเป๊ปซี่เหรอ
เออกับแก้มกับเป๊ปซี่เฮ้ยอันเนี้ยหนูไม่ได้กินนานมากแล้วอะ
<laughs> กินไหมซื้อเลย
ของหวานอะ ขายไงอะคะ ถังแตกใช่ไหม ไส้อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าไส้อะไรคะ อ๋อพี่อุ้ยเอาไหมไม่เอาเอาร้อนๆอ่ะอันนี้ร้อนนานยัง เดี๋ยวซื้อของหวานกันชอบกินของหวาน โอ้ถ้านี้ไม่ร้อนไอ้นี้มันไม่เย็นมากเอานี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร จะได้ไม่ต้องเสียเวลา จ้ะเอาอันนึงค่ะ ค่ะ ถังแตกไส้มะพร้าว 15 บาท คนขายใจดีมาซื้อกันนะ ขอบคุณครับ คนเยอะไหมคะ อันนี้ปิดถึงกี่โมงอะคะขายจนถึงกี่โมง เท่าไหร่นะคะ3 ทุ่มอ๋อ โอเค อันนี้เป็นน้ำพี่อุ้ยสนใจไหมอุ้ยบาร์บีคิวโคตรน่ากินเลยว่ะแม่งเหมาะเป็นกับแก้มมากเลยอะพี่อุ้ยแต่คนเยอะมากเลยอะ
อ่า <laughs> เฮ้ยไปกินข้าว
เหรอ เออไป หาเรื่องอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก็
หรือว่าเฮ้ยเนี่ยไอติมก็น่ากินหรือว่าหมวยหิววะพี่อุ้ย
เดี๋ยวก็ท้อง เออเองไงหิว
ใช่ไหมหมวยหิวใช่ไหม
เออ
พี่อุ้ยนั่นไงส้มตำยำเผาพี่เราไปกินข้าวก่อนไหมแล้วขากลับค่อยมาซื้อพอเขาปิดถึง3
ใช่ใช่
ทุ่มทุกคนไปกินข้าวก่อนนะ
ร้านนี้เลย
พี่อุ้ยข้ามเร็ว
ได้
เนี่ยค่ะร้านส้มตำยำเผา ที่พนักงาน คาลิมารีสอร์ทอะแนะนำมา เดินมา2 โลกว่าเดินจริงๆเนี่ยเหงื่อตกเลยเนี่ยไปว่าอร่อยจริงไหมเด็ดจริงไหมไปค่ะทุกคนก็อันนี้ชื่อร้านอะไรคะพี่อุ้ย
อะไรวะส้มตำยำเผา
ส้มตำยำแซ่บ ยำแซ่บ
ส้มตำยำเผา
ยำแซ่บ หรือยำเผา
ส้มตำยำเผา
เอาละเราเริ่มมัน ส้มตำยำเผาพี่อุ้ยถูกก้นหมวยอันเหลือบไปเห็นป้าย ก็เราสั่งอาหารไปนะคะคือหมวยอยากกินหอยนางรมเนี่ยดูสดน่ากินมาก ส่วนอันเนี้ยส้มตำ ส้มตำกุ้งสุกจริงๆสั่งถึงกุ้งสุกเพราะว่าหมวยไม่กินดิบแต่ว่าพี่อุ้ยกินได้เขาน่าจะสั่งเขาน่าจะยกมาผิดแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่อุ้ยกินแล้วก็อันนี้น้ำตกเนื้อ อาหาร3อย่างนะที่เราสั่งมาเพราะว่าเดี๋ยวเราคิดว่าไม่สั่งเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อ ของกินเมื่อกี้ค่ะที่หมวยไปซื้อขนมถังแตกเราอาจจะไปซื้อกับแกล้มนิดหน่อยกรุบกริบกรุบกริบบวกกันเดี๋ยวจะไปซื้อ น้ำดื่มหวานๆนิดนึงอะไรเงี้ยกินให้มันแบบหลับเนาะเพราะอาทิตย์ที่ผ่านมาแบบ เหนื่อยมาก เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ อุ้ยชิมไหนก่อนดีอะชิมนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวกินหอยแล้วชิมนี้ยาก อันนี้เนื้อ น้ำตกเนื้อ
โอ้น่ากิน
คุ้มค่ากับการเดินมาทุกคนรสชาติดีดีเลยอะ ชิมส้มตำก่อนนะ อันนี้เป็นส้มตำกุ้ง จริงๆสั่งกุ้งสุกแต่เขาเอากุ้งสดมา ชิมก่อนนะ
แซ่บไหม
แซ่บแต่ออกเค็มไปนิดนึงแต่โอเคนะแซ่บ อันสุดท้ายอันนี้คือหมวยอยากกินมาก น้องหอย ขอบคุณครับ มันสดมากทุกคน สิ่งที่เราจะกินหอยใช่ไหม เราก็ต้องใส่อันเนี้ย หอมมันหอมทอด กระเทียมแล้วก็พริก จริงๆที่ลืมไม่ได้เลยนะคุณต้องใส่น้ำพริกเผา คือหมวยชอบกินมากเลยนะไอ้หอยนางรมเนี่ย แล้วก็ คือใครไม่ค่อยชอบกินผักอะหมวยแนะนำนะต้องกินกับกระถิน มันช่วยทำให้รสชาติของหอยอะแบบ ชูโรงมากขึ้นนี่พูดเรื่องจริง แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ปกติอะร้านที่อยู่ติดกับพวกทะเล อย่างเงี้ยทำน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรแซ่บอะ เอาแล้วนะทุกคน โอ้ยคำใหญ่อะ อร่อยมาก อันนี้อร่อยมากจริง
ฟินมาก
ฟินมากเลยสดอร่อยมาก ขอตัวไปกินก่อนนะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ทุกคนคะพี่อุ้ยจะไปซื้อแอลกอฮอล์ หมวยถ่ายเร็วดิ ทุกคนเร็วนี่ไปแอบดู เห็นเรียบๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยทุกคนไหนพี่อุ้ยหันมาสิคะทุกคน
น้ำผลไม้เห็นไหม
ทุกคนหลังจากช้อปปิ้งของกินและน้ำหวานแล้วเรากำลังเดินกลับที่พักนะคะ เราเดินไปกลับที่พักประมาณ3 โลค่ะทุกคน เดินกันค่ะทุกคน
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน แต่ออกกำลังกายค่ะไปค่ะ
ทุกคนคะก็หมวยกับพี่อุ้ยก็กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เราก็จะกินน้ำผลไม้ พี่อุ้ยก็
อ้าวเชิ
ชวนไหนชิมซิ
ญ
ซูซ่ามากอะทุกคนแล้วก็
อะไรน้ำเปล่าอะคะ
น้ำเปล่าก็นี่ค่ะพี่อุ้ยขวดน้ำเปล่า
อ๋อค่ะ
น้ำเปล่าจะมีกลิ่นลิ้นจี่อะ
กินน้ำผลไม้เหมือนกันเลย
ไม่ใช่ ทุกคนพี่อุ้ยกินนี่เลย
น้ำสตรอเอ้ยน้ำไอ้นี้ราสเบอร์รี่อ่า
ไฮนาเกนโรเซ่เรื่อง
โฮการ์เด้นโรเซ่
โหเห็นไหมหมวยพูดไม่ถูกเพราะหมวยไม่กินโฮกาเด้นโรเซ่ แล้วก็สั่งน้ำแข็งมาถึงตอนแรกก็มันไม่เย็นนะที่ซื้อมา
อ่าฮะ
มันก็เย็นแหละแต่พอเราเดินกลับมาจากร้านที่Family Mart เนอะ
อืม
ประมาณ 1.5 โลก็คือไปกลับประมาณ 3 โล แล้วรู้สึกว่ามันไม่เย็น
เดินมานี่หอบลิหอบแฮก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 
ขากลับนี่ทุกคนบอก
ค่ะห้อยเป็นลิ้นห้อยเป็นหมา
เลยบอกว่าแบบว่าขากลับนี่แบบเหงื่อเลยโอ้มันคือเราเดินขึ้นเขาอะที่พักเราอยู่บนเขาก็เลยแบบ เอ้ยพี่อุ้ยไม่เย็นก็เลยสั่งน้ำแข็ง โทรไปตอนแรกตกใจกดศูนย์ก่อนแล้วเขาบอกว่าโอเคให้ไปติดต่ออีกเบอร์หนึ่งก็ติดต่อไป ฮัลโหล Can I help you หนูแบบโอ้ตายแล้วทำไมว่าโทรไปแล้ว เป็นคนฟิลิปปินส์หลับแล้วก็บอกเขาว่าขอน้ำแข็งตอนแรกคิดว่ามันจะ
อืม
ถังหนึ่งเขาบอก bucket หนึ่งใช่ไหมแล้วบอกbucket หนึ่งเหมือนคิดว่าเป็นถังเล็กมาถึงพี่อุ้ยถังใหญ่มากก็เลยแบ่งบางส่วนเข้าตู้เย็นไว้อะไรเงี้ยเผื่อพรุ่งนี้ไว้กินแล้วก็เนี่ย
อืม
ส่วนอาหารพี่อุ้ยเขาหมวยซื้อโรตีแบบธรรมดาที่เป็นแบบนมน้ำตาลอ่ะส่วนพี่อุ้ยซื้ออะไรมาคะ
ลูกชิ้นปลาทอดค่ะ
เราไม่อิ่มใช่ไหมคะในร้าน <laughs> เอาก็อันเนี้ยก็เป็นแบบ
ยังไม่อิ่มค่ะ
คือวันเนี้ยคือหมวยกับพี่อุ้ยเลิกประชุมเร็วก็เลยได้มีเวลาออกไปหาอาหารกินแล้วก็กลับมาที่ห้องนะคะอันเนี้ยก็จริงๆในก็เป็นหนึ่งวันหนึ่งที่ทุกคนก็จะเห็นว่านอกจาก เราเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนการทำงานเป็นไงคะพี่อุ้ยรู้สึกเป็นไงบ้างคะเรา
อืม ก็ดีนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่โรงแรมเนี้ยคาลิมารีสอร์ทอ่ะ คือไม่ตอนแรกไม่คาดหวังว่าเฮ้ยวิวมันจะสวยขนาดนี้
ใช่
จริงๆอันเนี้ย recommend ถ้ามานะพักที่นี่ได้มันอยู่ใกล้ๆหาดป่าตองตรงหาดกะหลิมเนาะ Recommend ค่ะที่นี่ดี ราคาก็ดีด้วย
คือตอนแรกเข้ามาบอกเฮ้ยพี่อุ้ย เฮ้ยโรงแรมนี้มันดีไซน์ดีว่ะแต่ว่ามันอยู่เหมือนทางขึ้นเขาอะทุกคนเวลาขับรถจะอันตรายนิดนึงยังบอกโหพี่อุ้ยยังขับค่อยๆขับกันอะ
อืม อืม อืม
แล้วก็บอกจอดข้างหน้าเราไม่วนขึ้นไปที่จอดรถเพราะมันสูง
มันจะเป็นทางสูงทางเขาอะค่ะ
ใช่ทางเขาเสร็จแล้วแบบเข้ามาปุ๊บโห คือ sea view มันดีมากแล้วก็จะมีที่แต่ว่าที่เราไม่ออกไปเพราะว่าแบบ ไฟที่เนี่ยนี่ไฟเขามีเท่านี้จริงๆนะถ้าทุกคนเห็นคือบรรยากาศมันแบบเหมือนโรแมนติกอะก็บอกพี่อุ้ยคราวหน้าพี่อุ้ยก็พา darling พี่อุ้ยอะมา
โรมาติว
โรมาติลโรมาติลเดี๋ยวไว้เดี๋ยวจะเมาส์ที่หลังนะว่าแบบ
<laughs>
darling พี่อุ้ยเป็นใครอยากจะเจอ darling คิดถึงชอบมาบอกหมวยหมวยพี่คิดถึง darling ทุกวันเลย I miss you I miss you so much
อื
อิดอะอิดเข้าใจไหมทุกคน
ม
ก็อย่างนี้ก็วันวาวของวันนี้แล้วเดี๋ยวก็จะไปดูว่าทริปต่อๆไปของเราเป็นอะไรวันนี้หมวยกับพี่อุ้ยและก็ channel อะไรนะคะพี่อุ้ย
Amazing YingThai
ขอตัวไปก่อนนะขอไปกินแบบน้ำดื่มเบาๆ
ค่ะเดี๋ยว ดูทริปต่อต่อไปเนาะพาไปเที่ยวที่สวยๆอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมวยและพี่อุ้ยด้วยไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย